สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> เสียงรถ เสียงรถเพิ่นรู้จักกัน อันนั้นเด้อค่ะพี่น้องจุลี่พาลงมาเบิ่งพระเอกเราสิลองเครื่องเราว่าซั่นค่ะพี่น้องข้างหลัง เราเลยบอกว่าลงมาถ่ายให้ข่อยแหน่ว่าซั่นข่อยอยากเบิ่งตอนข่อย take off กับ landing ว่าซั่นจุลี่ก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะมาค่ะมาตามมาเลยค่ะ นี่แล้วหัวก็สตาร์ทแล้วหัวก็สตาร์ทเครื่องค่ะพี่น้องแล้วก็สิวอร์มเครื่องแป๊บหนึ่งแล้วเราก็สิอันเอาลงไปสนามบินเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันค่ะ
Are you down in front of me?
Like over here, hangar.
Uh, I see. Go down there on the field a little bit. Get me coming down.
Look good.
Yeah, it's okay.
มื้อนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใสดีอยู่ดอกค่ะพี่น้องมื้อนี้ แต่ยังบ่ทันได้ฮ้อนเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังเช้าอยู่ค่ะ นี่ ตอนนี้จุลีก็ยืนรอพระเอกเรากลับลงมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ่ายให้เบิ่งบริเวณรอบๆค่ะ <laughs> เลยบ่เห็นคักซ้ำเนาะพี่น้องเนาะตอน landing เพราะว่าหญ้ามันสูงค่ะพี่น้องตอนแรกจูลี่ว่าสิขึ้นไปเทิงเอ่อหม้องที่เอ่อวินซอกน่ะค่ะพี่น้อง <laughs> ขึ้นไปบ่ได้หญ้ามันสูงหลายสิออกมาก็ออกมาบ่ทันเพราะว่าพระเอกเรากำลังสิมาลงพอดีจูลี่ก็เลย <laughs> ติดอยู่ในหั้นค่ะพี่น้องก็จั่งที่ให้เบิ่งนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะโอ้หญ้าสูงหมดโอกาสเลยค่ะพี่น้องเลยบ่เห็นตอนเราลง <laughs> ซั่นกะคลิปนี้ก็เสียไว้เท่านี้แหละเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก ซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้องไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย